สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าไปสิพาไปเบิ่งเขาไปเก็บเห็ด มามึงเขาได้หลายบ่ไปไปไป
เฮ้ยหมูลานมากันโดน
ได้หลายบ่ อย่าไปเฮ็ดคลิป
นี่ เกือบ
เกือบทูเสาบอก
แต่แอลได้หลายบ่อีพ่อ ฮะ บ่บ่ได้
ยัง
แต่แอล
เกือบทูบอกว่ามันตีเตะตีตี
นี่เด้มันบ่ได้ถือดอกน้อยๆเอง ขายได้
บ่ได้ดอกแค่ แต่มึงมันเลย
โอ้ยก็เห็นเขาไปเก็บได้เห็ดปวกอยู่
บ่ได้
ในคลิปนี่แล้ว
พูดในคลิปเนี่ยมันแจ็คใส่หูดิ
นี่เขาเล่นหาเห็ดบวกเลาะเลาะหวยเต็มอยู่
เอ้ยเขาได้กันจนว่า
เออ บอก
โอ้หวยซื้อกำลังออก
อืม
เฮ้ยปวกไงตีดอเจ้าบ่ได้ไปตึกป้าบ่เท่านี้
มันปวกไงอะไรมัน
ใส่ได้เห็ด
น้องเฒ่า
อันนี้เด้
เจ้าบ่ได้ไปตึกป้าบ่
ไปตึกไงวะ
ป้ามัน
เฮ็ด
กิโลกลัว
โอ้ยนี่เห็ดนี่มัน
เออแต่ว่าป้า
ตาจะรัดมันมาอุ้ยเสาถือร้ายมันมา
เห็ดอันนี้มันขมดก
เออถือปลาไอ้สองเส้น
ใครว่ามันถูก
ผม
จากแล้วก็ต้มกินเมื่อคืนนี่ขมโอ้
ปลาขะแยงหน่อย
แต่คนละกระตากระตาเลยตัวนี้
นี่หอนแดด
บ่ได้ดอกเฮา
เขาผู้ใดกระตาหน่อย
อืมได้ดู
โอ้ยายดกก็ได้
เต้า
นี่เห็ดปวกออกคือป้านี่นี่
ป้าได้
ปวกหยังปวกตาบ
นี่น้องหานก็ออก
ปวกน้อย
ปวกตาบมันบ่
พวกตาพวกนี้
ปวกน้อยปวกน้อย
เอาเฟืองให้มันกินแล้วกูเอาไปตัดหญ้าบอนเฮือนไอ้
มันออกมันออกบ่หลาย
ได้เต็มเลยนะคะอันนี้เห็ดตะไคร้นะคะ
บอนหันมาให้มัน
บอกเห็ดตะไคร้
เจ้ายังบ่ตัดไปตลอดกระเทียงหน้าน้ำเถ่า
หอมค่ะอันนี้หอมอย่ามาทายข่อย
เรารอเถียงหน้าบ่นั่นโอ้
เอ้า
เตอเลิกเรียน
งาม
เองมาใส่
ไหมจ๊ะ
กระเทียงมัน
อุ้ยนี่ก็เห็ดตะไคร้ได้นี่
บอ คอยไม่เห็นขยะ
ใครตะไคร้
นี่
ก็ไป
เขาไข่
เอาเขาไม่ได้ไปโรงเรียนบ่
เห็ดเขาไข่กับเห็ดตะไคร้บ่คือกันบ่
มันก็คือกันนั่นแหละ
มันไปสามนำมาเร็วเถอะ
บอบอ มาเลยเลยยังไง
บ่มาเครื่องมือมันนี่มันพูดมาสอนเครื่องมือ
อืม
ได้ของมึงยายดก
อีดี ไง
ได้หลาย
โอ้ยลมสามเถื่อมึงว่ะ
เออหลมในป่า
มาขอ
นี่ไง
อืมสอนดิ ปนันใส่ยายสอนไปนำ
ไล่พี่น้องเอามาแกงเด้อสิ
นี่ได้หลายอยู่พี่น้อง
เออไข่
เต็มกระตา
ไอ้ดีดอกไอ้แท้
เห็นเขาลงกันบักอันนี้นั่นแหละบักลูกยุ่นน่ะ
พอดีกับเขาหมดแรง
พวกเขายังได้ได้ตัวหน่อยตัว
มันลง
แต่แต่รถลืม
ใหญ่มา
พูดมันไปเก็บกับอีแอนหมู่ว่านนี้ไปเก็บให้ปวกน่ะ
เอาเสือ
บ่
ไปเก็บบัตรสองห้องหน้าอีแอนเก็บบ่
อืม
เบิดอยู่มันว่าจังซี่วันมาก็ตายใหญ่
อืม ยายก้อนผู้เดียวบ่นี่
อืม
ตอนนั้นสามคน
นี่
อืมเดี๋ยวก่อนเด้อเต้าผู้ใครเกิดก่อน
เห็นไหม
อืม
เต้า
เห็ดข้าวไข่
อืมหอม
กูบ่ได้ดอก
นี่เห็ดนี่แหละมันขมนี่
นี่ไปวานมาหันกับวานโดนมาคือ
ตอนนี้กูได้แกล้งกูดอกเด้อ
นี่แหละ
คือกัน
คนมาหลายเลย
ได้ติ่มก็บอกขมขม
มันทอนี่ทอป้านี่
อีพออีแม่มาฝาก
ไผกลัวบ่ผม
ปลาไหลเผือก
อหย่าง
นี่นะปลาไหลเผือกคือบึง
พี่น้องเอาไปลองย่าเลย
เป็นปลาไหล
มันแมนบ่ดิ
ดองเรา
งาน
แม่น
ลองเราเด้อแมนคนขุดจนหัวสักมือ
มันบ่แมนอันนั้น มันนกบ่
เฮ้ย
<laughs> ได้สอนว่ามันนกคักๆ
เต้าเฮ็ดหมอมให้อีแม่
เอาเฮ็ดบอกให้แม่
นั่น
แต่ได้แม่สิพิจารณาให้
เอาเห็ดอีหยังหมอบให้
สองร้อย
ไปไปเอาใส่ถุงไปขายสิ
เห็นมีดบ่เห็นมีดบ่นั่น
นี่เห็ดอย่างดำ
เห็ดพึ่งดางแห
เฮ็ดพึ่งเฮ็ดอันดังแห
ๆอ๋อ ไอเห็ดละโงูขนาด
บ่มีพอดอก
เด้
นั่นเด้เหลืองๆ
นี่นะ เท่าซ้ำยายสอนนี่บ่
เขาทำคู่วัดอยู่
โอ้
โอ้ยมัน
ดอก
ย
ฆ่าแต่ยางหลงป่า
เห็นละโงกมีสองดอกในตะกายเต่าน่ะ
ออกมาอย่าง
<laughs>
หลายดอกอยู่เห็ดละโงกแต่มันเปื่อย
โอ้พูน เนาะ
เนี่ย
เอาถุงยางใส่หนึ่ง
เก็บใส่ถุงติล่ะว่าสิขายได้เท่าใดจักกิโลกิโลจักบาท ไปในการก็มาขายให้แม่บ่
ก็มันมีแต่เห็ด ก็มันมีแต่เห็ดนี่ดังแห
โอ้ยยายยายยายจะกอดแม่
ไปแม่จะละเต่ากระตาหน่อย
เอามาได้เด้อ
ขอถือไปซอยเมีย
<laughs>
หุ่นเสือแม่มันก็อาถิตัวหุ่น
ได้คนละกะตากะตาได้พ่อแกล้งอยู่ดอก
โอ้เก็บ เก็บสามคนนะฮะเลย
สอน
เนอะ เออ
มีสองดอก
แค่นี้ละพี่น้องทายเบิ่งแค่นี้ละจ้า